เออไอ้เหี้ยเศษโคตรเบสเลยไอ้สัส
แม่งไม่มาช่วยด้วยนะเมื่อกี้ตาย
ไอ้เหี้ยแม่งยืนมองหน้ามึงอะไอ้สัส เมื่อกี้มันยืนมองหน้ามึงแบบเออมึงจะทำอะไรก็ทำอะครับพี่ เออ
อุ้ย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 พี่โปพี่โปไอ้เหี้ย
กระโดดยิง
ยังเดินยังเดิน
ขวา
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยแล้วมาชุบกูมาเบสเหรอ
อย่าชุบ
นั่นไงกูว่า เฮ้ยเหี้ยก็ก็ยิงมันดิ มันจะเอามีดไปฟันมันทำไมวะ
อยู่นี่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 สมอง
สโมกละ
Reloading. Healing you.
เฮ้ยออกมายิงช่วยกูดิ โอ้โหยัดแม่
One enemy remaining. Spike down B.
ยูเมน
Thirty seconds left.
เออ
Come back with a bigger gun.
ไอ้เหี้ยเศษโคตรเบสเลยไอ้สัส
แม่งไม่มาช่วยด้วยนะเมื่อกี้ตาย
ไอ้เหี้ยแม่งยืนมองหน้ามึงอะไอ้สัส เมื่อกี้มันยืนมองหน้ามึงแบบเออมึงจะทำอะไรก็ทำอะครับพี่
มาแล้ว
อ่ะสโมกหลังมึงแล้วกันนะ เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่โปพี่โปไอ้เหี้ยโป เจอนี้พี่อะไรวิ่งยิงไอ้สัส เอ๊ะโรเตท ใช่
โอ้ โอ้ยเหี้ย ยิงทะลุแผงไอ้สัส
เนี่ย เนี่ยไอ้เหี้ยแม่งสุ่มโคตรเหี้ยเลยนะไอ้เหี้ย
Missile deployed.
จริงไงไอ้เหี้ยแม่งจังหวะพีกอะ ไม่น่าโดนเลย
That's three.
อุ้ยอยู่ข้างหลังว่ะ
ไอ้เหี้ยนี่เปิดเปิดปิดปิด
Thirty seconds left. Last player standing.
กระโดดยิง
ยังโดนยังโดนยังโดน
ไอ้เหี้ยโดนขาว่ะอ่ะไอ้สัสเอ้ย
เยอะ
Killing them is easier than all this Radio Night business.
ไอ้ เหี้ย เกินเกิน โอ้ยเชี่ยโอ้ ขวา
ไอ้เหี้ยผ่านไม่โดนเละจัด
ฟินิกดีๆฟินิกฟินิกเออไอ้เชี่ยอยากเอา
อุ้ยถูก ไอ้ตัวนึงมันยิงกันไหน
อยู่ข้างในไป
ไม่ไหนนะ
อยู่ในนั้นแหละ
One enemy remaining. Spike down mid.
เอ อโอ้โหได้ไงวะเนี่ย
That's the job.
ไอ้เหี้ยหัวแม่งอยู่นิดเดียว หัวแม่งมานิดเดียวไอ้สัตว์ยิงโดนเฉย
โอ้พี่ไม่พีคต่อแล้ว
โอ้ยเชี่ยอยู่กลางไอ้สัสเอ้ย สองตัวเลย
ความจริงมันต้องมันต้องอันติอีกทางหนึ่งมาอีกทาง
Last player standing.
สวย
มันอันติจากทางนั้นทางนั้นมามัน
เก็บคลัชให้เป็นบุญตาหน่อยวะ
น่าจะได้นะ เจโจก็น่าจะเจ็บ
ปิดเมนแม่ง
One enemy remaining.
อุ้ยยัดแค่
นิ่งจัด
อยู่ข้างใน อุ้ย เฮ้ยอยู่นี่
Spike down mid.
เอ้ยเฮ้ยร้อยหนึ่ง สวยเพื่อน โอ้ยรอเด็กวะ <laughs> สไปอยู่กลาง <laughs> แอก
One enemy remaining. Last player standing.
เฮ้ยเกือบ เอาแล้วเอาแล้วมึง อุ้ยสโมกให้เลย
เฮีย ว่าเทโจดิฟมึงดูฝั่งมึงก่อนนะเฮีย มึงก็ไม่ใช่ไวนี่นะฝั่งมึงก็เก่งเฮีย เย็ดมึงกากเฉยๆเนี่ย
เลน่า ไอ้เหี้ยถ้ามึงว่าเทโจดิฟแล้วกูอะไม่ดิฟเหรอ <laughs> โคตร ดิฟเลย
You want to play? Let's play.
มิดนะ
สปอน
เทโจอยู่หน้ากูเทโจอยู่หน้ากู หน้ามึงกระเติด
ซูมล็อกอยู่
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
เฮ้ย
what
ผีหลอกเปล่าวะแต่กูเห็นนะเว้ย
Thirty seconds left.
ไหนไหนเฮีย
มิด
Flawless.
นี่ไงสัตว์
เออ <laughs> ลูกสอง
ไอ้เหี้ยผีหลอกไอ้เหี้ยตกใจหมด
ลูกสองไอ้เหี้ย
Explosives.
ไอ้มอน
Go ahead. Stand your ground.
ปีเข้ามา
โอ้ย
Last player standing.
พี่ออกมาเจอ
Last player standing.
ไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูตาบอดอ่ะไอ้สัตว์
Thirty seconds left.
อะไรวะ
One enemy remaining.
ได้
มันหลอกมันหลอกมันหลอก
อยู่ตรงกลาง
Spike planted.
เฮ้ยมึงอย่าชุบ
เฮ้ยแล้วมาชุบกูมาเบดเหรอ นั่น ไงกูว่าแล้ว
Last player standing.
เออ
ชุบมาหลอกเฮ้ยเฮ้ย
วิ่งตามแม่งอะ เออ
ชุบมาหลอก
ชุบ ชุบมาเบดไอ้เหี้ย โอ้โห
ชุบมา ชุบมาหลอกไอ้
ไอ้สัตว์เลย กูไม่คิดว่ากูจะเจอกับเตือมา
ไม่บอกแล้วมันชุบทุเรศมากเลยนะมันชุบแบบมันชุบนานนานมากเลยอ่ะ โอ้ยเฮ้ยแต่ไม่น่าชุบอ่ะแต่มันเออแต่ถ้า
แต่เออยังไงก็ได้วะไอ้เหี้ย
แต่เข้าใจแผลมันอยู่นะเออถ้าชุบมาแบบเพื่อให้มันยิงมึงใช่ไหมมันก็อ้อมไปเออเนี่ยพอเข้าใจได้อยู่ชุบมาโดนยิงเลย
อย่างน้อยมันก็ได้อะกูก็ไม่นี่หรอก โอ้โห สัตว์เอ้ย แม่งนัดเดียวโอ้โห Sheriff นัดเดียวหัวไอ้สัตว์ เข้ามาแล้ววะ
Last player standing.
Rotate อ่ะ ไม่วะ
ไม่ไม่เลยวะ
Spike planted.
เฮ้ยเหี้ย มึงวิ่งกันเร็วจังวะ
rotate นะ ถือมีดไงเพื่อน อยู่ตรงหน้าต่างหรือเปล่า
เดี๋ยวหน้าต่างไม่แตก
อุ้ย อุ้ย
One enemy remaining.
ตกใจ เออ ทันวะทันวะ ไปดีกว่าไม่ทันไม่ทันไม่ทันกูไปดีกว่า
เออ
Target down. Get out of my way!
เหี้ย
อุ้ยโอ้โหร้อย สามห้า
One enemy remaining.
โอ้โหกูถามจริง
Spike down.
คลาสสิกมึงแรงจังวะไอ้เหี้ย
ลูกซอง ไฟน้ำแข็ง
คลาสสิกแม่งยิงกูเจ็ดนัดรวดไอ้สัตว์นั่นเลยจะเชื่อ อ่ะ
อยู่ในสโมองนั่นแหละ
เดี๋ยวที่มันลงเลย
นั่นไง
เฮ้ยนั่นไง
เออ เลน่าแม่งเล็งหัวอย่างแม่นอะเมื่อกี้เพื่อนกูบอกเลย
กูได้ปืนมาจากไหนเนี่ย
มึงรู้เลยวะ นี่ <laughs> กูจะเล่นออฟ
mid lane อะเล่นได้
กู
mid lane เหี้ยแล้ว
<laughs> กูเป็นเมดไอ้สัส
<laughs> mid lane เฉยเลย
Drone going out.
นี่ไง
เก็บ op อยู่
นี่ไง
เฮ้ย โอเคนะ
ไม่ไม่มันมันมาพีกลางเมื่อกี้ เฮ้ยมันมันไปเอไปเอ
This is how it ends.
มึงแฟงเลยกันนะ
อะไรเหี้ยอะไรเขาทำอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
อุ้ยโอ้โหมึงรู้ได้ไง เหี้ยการพีคที่เหี้ยมากแล้วเหี้ยนะเทโจก็ทำเหี้ยอะไร
Thirty seconds left.
สวยมันอันติ
Spike down A.
เหี้ยนะ อยู่ตรงกลางนี่โอ้โหตรงกลางว่างไม่เห็นนะเนี่ยไม่ชอบตรงกลางว่างๆเลย โอเคมันต้องพีแล้ว เอ้ยไม่พีเว้ย
One enemy remaining.
My ballistics set up decent kills.
เฮ้ยไอ้นี่ มันไอ้นี่เหรอเพลงใหม่ ปะ
But if they don't,
ใช่ไหม
pues.
ตัวใหม่อ่ะ
ไม่รู้แต่มันเป็นเพลงรู้สึกน่าจะเป็นเพลงใหม่อ่ะ คือค่ายเกมเขาทำเกมมาโปรโมทเพลงนะเว้ย
กูเห็นไอ้นี่
ไอ้ไอ้ไอ้ค่ายเฮียน่ะ
เห็นอะไรวะมันมีใน TikTok อ่ะไอ้พวกแบบว่า เอ ไอ agent อะ อะไรวะ Mister Fan เหี้ยอะไรสักอย่างอ่ะไอ้เหี้ยมิสเตอร์พัดลมอ่ะไอ้สักตัวอย่างเลยเหลือเชื่อพัด
อ๋อ
smoke ได้ด้วย
Plant the spike.
ใครอ่ะ
มึงเห็นไหมน่ะมันอยู่ข้างในอ่ะ
Spike planted.
ต้นต้น
One enemy remaining.
อะไรบ้าง
Reload.
เฮ้ยเหี้ยก็ก็ยิงมันดิ มันจะเอามีดไปฟันมันทำไมวะ
<laughs>
โอ้โหกูหงายท้องเลยไอ้ เหี้ย
No one wants to die.
หลบกระสุนหลบกระสุน
ไอ้สัสแม่งมีม้วนด้วยนะเหี้ยกูอยากชอบเลย ไอ้มอนไอ้มอนไอ้มอนไอ้เหี้ย
ขอโทษอยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
Reloading.
ข้างข้างล่างไอ้นั่นอ่ะนั่นอ่ะ
One enemy remaining.
ก็ซ้ายมึง
Last player standing.
โอ้ย
แล้วเสร็จแล้ว
Spike down A.
เฮ้ยนี่นี่นี่ปืนสวยปืนสวย อืมปืนสวยยิงไม่โดน
เออ
เออ ไม่มีเคลียร์
ไม่มีเคลียร์เคลียร์ก็เหี้ยแล้วไอ้สัตว์ไม่ดูซ้าย
เคลียร์ก็เฮียแล้ว
ดูขวาเลย
Spike down B.
ไอ้ห่าแม่งอยู่ในซอกอะ เจนมันตายอยู่คนเดียวด้วย มันอยู่ไกล เลยเพื่อน
Last player standing.
โอ้โห ซ้าย ไอตัวซ้ายอะยิงมึงเมื่อกี้
<laughs> ไอ้เหี้ยมันไม่ได้อ่ะมันกูลูกซองอ่ะมันไกลเกินอ่ะ
มันอยู่ตรง market เมื่อกี้มึงไม่หยิบปืน Chamber มาวะเพื่อน
มันใช้สไน
เออไงไกลเลย กูบอกเลยไกล
มันไกลไป เอาไงอ่ะ พี่สองคนทำไงดีอ่ะ เทโจมี skill นะแต่เท โจไม่ใช้อ่ะ
Last player standing.
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยโอ้โห สัตว์
ไอ้เหี้ยแล้วคนมีปืนแม่งไม่เข้ามานะไอ้สัตว์ให้ปืนพกเขาเดินกันอะ ในเช็คในมุมไม่มี
แล้วกูไปแล้ว ไอ้เหี้ยโอดิน
Spike down B.
มันเอาโอดินมา
มึงอ่ะ
ซ้ายมึงไปขวาขวาโทษโทษ มันมีโอดินตัวหนึ่งอะเลน่า
Last player standing.
มึงได้ยินเหรอมึงได้ยินเหรอไอ้เหี้ยมึงเจอ เนี่ยคนมีปืนแม่งไม่เดินมานะไอ้เหี้ยแล้วพวกกูไม่มีปืนอ่ะให้พวกกูเดินมาไอ้เหี้ย
Flawless.
เอามา เนี่ย full buy ได้แล้วเนี่ย กูอยู่ไหนเนี่ย กูอยู่ไหนเนี่ย
ขอขอสองตัวขอสองตัว
One enemy remaining. One enemy remaining.
เอาอะ
เอ็ดแล้วเอ็ดแล้วเอ็ดแล้วขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่ง
main เปล่า main เปล่า
เฮ้ยมึงอยู่ข้างล่าง
อยู่ window ไอ้เหี้ย
โอเคกูได้เอ็ดแล้วกูได้เอ็ดแล้วกูสบายใจแล้ว แม่งเอ้ยมึงไปชุบกูดิ รีไวล์ดีครบเอ้ยไม่ใช่
พ่องอ่ะไอ้สัสกูรีไว้มึงได้ที่ไหนอ่ะ
เต็ด ไปกูเถอะกูสบายใจเลย แม่งเอ้ยมึงไปชุบกูดิ รีไวฟ์ดีโซฟเอ้ยไม่ใช่
พ่องอ่ะไอ้สัส
เซน
กูรีไว้มึงไงที่ไหนล่ะ